ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่10ไร่นะครับของเราน้ำไฟพร้อมนะครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลชายนาอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเพื่อที่จะปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับเราน้ำไฟพร้อมนะครับหรือว่าท่านใดที่จะทำเกษตรแบบพอเพียงนะครับ ขุดทำเป็นโคกหนองนานะครับเหมาะเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ เนี่ยครับที่ดินของเรานะครับติดถนนคอนกรีตนี่เลยนะครับ จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับวิ่งตรงออกไปนี่เลยนะครับประมาณ8กิโลนะครับเราจะไปถึงถนนหมายเลข3006นะครับก็คือถนนเส้นที่อยู่ตรงช่วงอำเภอลาดบัวหลวงเก่านะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับวิ่งตรงออกไปประมาณ4กิโลนะครับเราจะไปถึง วัดสุทธาวาสนะครับที่หลายท่านนะครับเคยมาเที่ยวมาทำบุญมาไหว้พระนะครับวัดสุดก็ประมาณ4กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่หมายเลข340นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ11กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงศาลายาก็อยู่ที่70กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเราไปถึงจังหวัดปทุมธานีก็อยู่ที่41กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงห้างเวสเกตก็อยู่ที่49กิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางเดินทางนะครับของ FC ผมของเรานะครับด้านหน้าเราติดถนนคอนกรีตนะครับน้ำไฟพร้อมเลยนะครับ นี่นะครับของเราไฟ3เฟสด้วยนะครับนะนี่เลยเนี่ยครับ เนี่ยเสาไฟด้านบนนะครับน้ำของเรามีแล้วนะนี่ครับ เนี่ยของเรามีเพื่อนบ้านนะครับเป็นชุมชนไม่เปี่ยวนะครับปลูกบ้านอยู่อาศัยเนี่ยถือว่าเหมาะนะครับ เนี่ยครับนี่คือเพื่อนบ้านของเรานะครับชุมชนนะนี่ครับ เนี่ยตรงออกไปนี่นะครับก็จะมีเพื่อนบ้าน อยู่เป็นระยะระยะนะครับนะ นี่ครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับเนี่ยที่เราเห็นเป็นแนวเสานี่นะครับ เนี่ยจากตรงนี้นะครับนะแล้วก็ไปตามนี่เลยนะครับของเราจะได้ความกว้างของด้านหน้าที่ติดถนนนะครับจะอยู่ที่39เมตรนะครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับจากเนี้ย ตรงถนนเนี่ยครับนะเราตรงไปถึงช่วงท้ายแปลงเลยนะครับสุดแนวคันข้าวเขียวนะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณ400เมตรนะครับ นี่ครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับนะส่วนที่เราเห็นเป็นโคกเนี่ยครับอันนี้ก็คือเป็นโคกของทางเจ้าของนะครับที่เขาถมโคกเอาไว้นะครับ เมื่อก่อนทางเจ้าของเองก็ปลูกบ้านอยู่ที่นี่นะครับนะนี่นะครับ ครับตัวโคกบ้านนะครับจะอยู่ประมาณ2งานเลยนะครับเนี่ยคือทางเจ้าของเขาถมไว้แล้วนะครับเจ้าของขาย พร้อมเลยนะครับ นี่ครับกำลังเกาใหญ่เลยนะครับกำลังคันนะครับ <laughs> น้องหมานะครับนี่ครับของเรานะครับ เนื้อที่10ไร่นะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ320,000นะครับ นี่ไหมครับเรามีเพื่อนบ้านนะครับกลางคืนเราก็มีไฟทางนะนี่ครับ แล้วก็ด้านหน้าของเรานะครับที่ดินของเรานะครับ เราจะมีคลองอยู่ด้านหน้านะครับ นี่ครับคลองนี้เขาเรียกว่าคลองกระพังโหมนะครับ ทางเจ้าของเขาก็ทำท่อนะครับนะวางท่อลอดใต้ถนนนะครับเห็นไหมนี่ครับเจาะท่อไว้แล้วนะครับนะเวลาเราจะดึงน้ำมาทำนาทำสวนนะครับเราสามารถที่จะ ดึงน้ำมา เข้ามาในนาเราได้เลยนะครับ นี่ครับแล้วจากนั้นนะครับ ของเราก็ โผล่ใต้ถนนนะนี่ครับเราออกไปนี่ไปที่นาของเรานะครับ นี่ครับที่ดินของเรานะครับจะถึงตรงนี้นะครับแนวขอบเขตนี่นะครับที่เห็นเสานะ นี่เลยนี่นะครับตรงเสาเราตรงนี้นะครับ แล้วจากนี้นะครับคันที่เราเห็นนั่นนะครับเราตรงไปนี่เลยนะครับนะ แล้วก็จากนี้นะครับไปถึงด้านแถบนู้นนะครับจะอยู่ที่ประมาณ39เมตรนะครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับจะเป็นโคกบ้านของเรานะครับเมื่อก่อนเนี่ยเจ้าของก็ปลูกบ้านอยู่ที่นี่แหละครับเนี่ยครับปลูกบ้านอยู่ที่นี่นะครับ แต่พอดีจังเจ้าของนะครับมีนาอยู่อีกแปลงนะครับตัวนี้ก็เลยต้องรื้อแล้วไปอยู่ตรงโน้นนะนี่ครับส่วนนี้ก็เลยบอกขายนะครับเนี่ยเราซื้อนะครับตรงโคกบ้านเนี่ยครับเรามีพื้นที่เอาไว้จอดรถนะครับปลูกบ้านสวนได้เลยนะครับ เพราะว่าด้านหน้าของเรานะครับเราก็ยังมีต้นหูกระจงนะครับ2ต้นนะครับ นะครับพอ สุดจากโคกนะนี่ครับมาในปุ๊บส่วนนี้ด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่นาแล้วนะครับ เนี่ยครับท่านใดที่จะทำเป็น บ้านพักตากอากาศบ้านสวนถือว่าเหมาะนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับการเดินทางสะดวกสบายนะครับ เป็นชุมชนด้วยนะครับไม่เปลี่ยววันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเราสามารถที่จะวิ่งมาทำบุญที่วัดสุทธาวาสนะครับพอทำ บุญเสร็จนะครับเราก็วิ่งมาเนี่ยนะครับวิ่งมาที่บ้านสวนของเราได้นะครับ เนี่ยครับของเราจากถนนนะเนี่ยที่เป็นเสาอยู่นะครับก็มาตามนี่เลยนะครับของเราเท่ากับว่า ชายขอบ นี่นะครับนะเนี่ยชายขอบเนี่ยนะครับจะเป็นของเรานะครับ นะครับส่วนนี้นะครับจะเป็นของเจ้านี้ของเราก็คือแปะอยู่ชายขอบมีอยู่นิดนึงนะครับนะ นี่ครับถือว่าสวยนะครับ นี่ครับอย่างเจ้านี้นะครับเขาก็ ตั้งคันขึ้นมานะครับปลูกมะพร้าวเป็นแนวไปนะครับ นี่ครับที่ดินเนื้อที่ไม่มากนะครับราคายังจับต้องได้อยู่นะครับเนี่ยท่านใดที่ มองหาที่ดินนะครับจะเกษียณอายุแล้วนะครับอีก3 ปี 4 ปีนะครับวางแผนครอบครัวนะครับว่าอยากจะมีที่ดินสักแปลงหนึ่งนะครับ น้ำไฟพร้อมนะครับไม่เปลี่ยวเนี่ยครับแปลงนี้ถือว่าเหมาะนะครับ นี่ครับเราจะได้บรรยากาศนะเนี่ยครับบรรยากาศคือวิวธรรมชาตินะครับ ปลูกบ้านอยู่ก็ได้นะครับ ที่เหลือนะครับเรายังสามารถที่จะยกล่องทำเป็นสวนทำเป็นโคกหนองนานะครับหรือว่าท่านใดที่จะปลูกป่านะครับช่วงระหว่างที่ผมวิ่งมานะครับนั่นเนี่ยที่เรามองเห็นวัดนะเนี่ยครับ แต่ทางนี้จะไปทางวัดสุดนะครับเราห่างจากวัดสุดประมาณ4 กิโลนะครับผมเห็นเขาขุดทำร่องนะครับแล้วปลูกป่านะครับปลูกพวกยางนานะครับพวกต้นพยุงต้นสักพวกไม้แดงไม้เต็งนะครับโอ้โห ร่มรื่นมากนะครับบรรยากาศน่าอยู่มากเมื่อกี้นะที่ผมลองวิ่งมานะครับ ได้ลองแวะเข้าไปดูนะครับบางคนเขาปลูกป่านะครับปลูกต้นไม้นะครับโอ้โหมันจะร่มรื่นทั้งสวนเลยนะครับ เนี่ยของเราก็มาตามนี่เลยนะครับนะเนี่ยครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับหรือว่าท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับก็นัดผมไว้ที่วัดสุทธาวาสก็ได้นะครับ รอที่วัดสุดนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ทางเจ้าของที่หรือว่าทีมงานผมนะครับไปรับนะครับจะได้หากันง่ายๆนะครับ ท่านใดที่อาจจะมาดูพื้นที่จริงนะครับก็ ลองพิมพ์คำว่าวัดสุทธาวาสนะครับลาดบัวหลวงนะครับนะนี่ครับเดี๋ยววัดไปพิมพ์วัดสุดนะครับเดี๋ยวจะขึ้นหลายหลายวัดสุดนะต้องเป็นว่าวัดสุทธาวาสนะครับลาดบัวหลวงนะครับนะอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับ เนี่ยครับของเราก็จะเป็นพื้นที่ดินที่เราทำนาอยู่นะครับข้าวกำลังเขียวเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดจากที่นี้นะครับไปเจอกันช่วงท้ายแปลงนะครับเพราะของเราคือเป็นบรรยากาศคือวิวนานะครับไม่มีอะไรนะครับส่วนด้านนี้นะครับ เนี่ยนะครับเราจะให้ดูบรรยากาศ โดยรอบข้างเคียงของเรานะครับ ครับไปเจอกันช่วงท้ายแปลงนะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ช่วงท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับนะเนี่ยครับจากถนนปุ๊บผมลงมาตามนี่ครับตามคันขอบนี่ครับของเราจะอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณต้น เนี่ยต้นมะกอกน้ำนะนี่ครับประมาณต้นมะกอกนะครับนะเนี่ยครับเดี๋ยวผมย้อนกลับขึ้นไปนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ400เมตรนะเดี๋ยวเราก็จากนี่นะครับเนี่ยผมไปตามคันนี่เลยนะครับเนี่ยไปตามนี่นะครับ ของเรานะครับด้านหน้านะครับเราจะกว้างอยู่ประมาณ39เมตรนะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังนะครับเราก็จะกว้างอยู่ประมาณ39เช่นกันนะครับ นี่ครับที่ดินของเรานะครับจะเป็นลักษณะเหมือนกับโทรศัพท์มือถือนะครับนะนี่ครับ หน้ากว้าง39แล้วก็ตรงมา ถึงช่วงท้ายนะครับก็อยู่ที่ประมาณ400นะครับ เนี่ยคือถือว่า วิวดีบรรยากาศดีนะครับ เนี่ยเราตั้งคันขึ้นมานะครับนะตั้งคันขึ้นมานะครับตามคันของเรานะครับเราก็ปลูกต้นไม้ลงไปได้นะครับแต่ส่วนคันของเจ้าอื่นเขานะครับ นี่ของเรามาตามนี่นะครับและก็ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศคือวิวธรรมชาตินะครับเวลาข้าวออกรวงนะครับก็จะเหลืองสีทองสวยทั้งทุ่งเลยนะครับ นี่นะครับเสาเขตเราถึงตรงนี้ นี่นะครับนี่คือเสาเขตเรานะครับ แล้วก็จากนี้นะครับ เนี่ยขึ้นไปนี่เลยนะครับ ครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่10ไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบลชายนา อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 320,000นะครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านวันนี้ก็ bye bye ขอบคุณทุกท่านครับ